สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ Chon Polo แจกเสื้อยืดอสมนะครับ สองพัน ตัว โดยพี่น้องต้องลงทะเบียนนะครับที่ช่องแชทโดยลงทะเบียนที่เพจของ โรงงาน Chon Polo นะครับโดยแจ้งชื่อนามสกุล สังกัดนะครับว่าสังกัดที่ไหนรพสตใดแล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัด Chon Polo ก็จะได้ติดต่อท่านเพื่อส่งเสื้อให้กับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่โชคดี สองพัน ท่านแรกนะครับ เริ่มลงทะเบียน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพรุ่งนี้นะครับสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านจะต้องเสียค่าส่งด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าท่านอยู่ที่ แถวแถวชลบุรีนะครับท่านก็สามารถที่จะเดินทางมารับเสื้อได้เองถ้าท่านเป็นผู้โชคดีนะครับพี่น้องครับจึงแจ้งพี่น้องมากระซิบซ้ำย้ำเตือนกันบอกบอกกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ Chon Polo แจกเสื้อ สองพัน ตัวให้กับพี่น้องอสสอสมครับพี่น้องครับถ้าเห็นว่า เรื่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่อย่าลืมลงทะเบียนนะครับสวัสดีครับ